โอเคครับ หลังจากที่ รัศมีของเชอร์แมนได้ถูก T3485 บดมาอย่างยาวนานนะครับผม ก็อันนี้มันเหมือนเป็นการฉลองครับผมของ เนื่องจากในวันคล้ายวันครบรอบเนาะ คือเหมือนเป็นวันที่ระลึกอะเพราะว่าท่านเกิดวันนี้ก็คือเป็นท่านวิลเลียม เทคัมเซ่เชอร์แมนไม่รู้ผมอ่านชื่อผิดนะขอโทษที แต่ว่าท่านเกิดตอนวันที่ 8 กุมภาพันธ์เนาะปี 1820 นะครับผมซึ่งก็เป็นนายพลท่านหนึ่งเนาะที่ร่วมรบในตัวสงครามกลางเมืองสหรัฐนะครับผมแล้วก็เขาก็เอาชื่อมาใช้ตั้งเป็นชื่อรถถังรุ่นหนึ่งนะครับผมก็ที่มีชื่อเล่นประมาณว่าเป็นเชอร์แมนนะครับผมก็เป็นสีเชอร์แมนที่รู้จักกันเนี่ยครับผมก็มันก็เป็นกำลังหลักเนาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2มา อยู่ มาได้ระยะหนึ่งเลยแล้วก็มีการปรับ แปลง รุ่นต่างๆออกมาเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับผมรวมไปถึงการปรับปรุงให้มันดีขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งแน่นอนครับผมว่า ในตรงนี้ครับผมก็ เราก็จะมีภารกิจพิเศษให้เนาะซึ่งจริงๆแล้วก็ผ่านมาแล้วแหละแต่ว่ามันก็คงได้ยังไม่สายไปนะยังพอทำทันอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูละเอียดกันเลยอันนี้คือประวัตินะครับผมขออนุญาต ไม่พูดไม่แปลเนาะเพราะว่าอันนี้แต่ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองอ่านดูแต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยบางทีอยากให้แปล แจ้งได้เดี๋ยวเรา จะลองพิมพ์แปลให้นะครับผมตอบในคอมเมนต์ละกันหรือว่าจะทำคลิปออกมาทีนึง แต่จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยอยากแปลเท่าไหร่เพราะกลัวแปลผิด <laughs> เพราะบางทีมันต้องใช้เวลาครับ ก็เลยไม่อยากทำช่วยๆ โอเค รถที่จะเข้ากิจกรรมได้ <laughs> บอกก่อนรถในเกมเรามีอยู่13คันที่ ใช้ตัวเบสกับตัว M4 เนาะทั้งในตัวเกมแล้วก็ในบริษัทจริง ตามนี้นะครับผมที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้เนาะที่ว่านะ ฉลองนะครับผมก็แพ็กเกจพิเศษนะครับผมก็ จะมีรถ4จะมีรถ13คันนะ แพ็กเกจพิเศษนะครับผม General Sherman Birthday Special นะครับผมก็มีวางขายตั้งแต่วันที่16ขอโทษครับวันที่6กุมภาพันธ์เวลา 17 นาฬิกาเวลา 16 นาฬิกานะครับผมแล้วก็จะมีไปจนถึง วันที่13กุมภาพันธ์เวลา 16 นาฬิกานะครับผม ก็ส่วนลดอะครับบอกว่าโดยรวมแล้วมันคือการลด 15% นะครับอย่าลองไปคลิกดูกันได้เนาะ แล้วก็มี offer เริ่มเวลาเดียวกันแล้วหมดเวลากันผมก็จะเป็นตัวรถของ Rosa M4A2 แยกมานะครับผม ก็รถคันนี้มันจะเป็นตัวรถที่ตัว Commander Rosa ครับผมที่เป็น คนรถที่เป็นผบ.รถ ของโซเวียตอะ ที่ก็ มาจากยูเครนอะเนาะ แล้วก็ Thunderbolt อันนี้จะเป็นรถเมกา อันนี้จะเป็นรถโซเวียตเนาะ รถเมกา แล้วก็ Thunderbolt แล้วก็จะเป็นตัว MC Improve นะครับผม ส่วนใครถาม แล้ว Fury มีไหมครับ Fury วางขายไปแล้วนะครับผม ใครที่พลาดก็อาจจะต้องรอปีหน้า ไม่ก็อาจจะไม่มาอีกแล้วเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นนี่ทั่วไป ก็อย่างที่บอกก็13 คันก็คือจะใช้ได้หมดเลยนะ ถ้าเท่าที่เรานับไม่ผิดเนี่ยก็ 13 คันนี้ใช้ได้หมดเลย ภารกิจครับผมก็ เป็นภารกิจ 1 ครั้งต่อบัญชีเนาะ ง่ายๆทำก็แค่ว่า อยู่ใน 10 อันดับแรกของค่าการพื้นฐานให้ได้ก็พอครับผม ตามนั้นเลย แล้วก็จะได้ตัว ยุทธปัจจัยใหญ่ แล้วก็ตัวเป็นลายตกแต่งตัวนี้เชอร์แมนนะครับผม เป็นตาสัญลักษณ์เชอร์แมนไว้ตกแต่งเอาไว้แต่งรถเนาะ ก็คือไม่ได้เป็นของที่ว่าอะไรมาก แล้วก็อารมณ์เหมือนกับมาขายของเฉยๆนี่แหละนะครับผมไม่มีอะไรเลย แต่ว่าถ้าใครที่ มีรถถังเชอร์แมนอยู่นะครับผม tier 5 ถึง tier 8เนี่ย ก็ไปเล่นครับผม เพราะว่าเล่นครั้งชนะครั้งเดียวแล้วก็ได้ของแล้วอ่ะ ของที่ได้เนี่ยมันก็ของใหญ่เอาไว้ขายกินก็ได้ นะครับผมขายก็ได้ชิ้นละหมื่นอ่ะ ได้มีได้9ชิ้นก็90,000เครดิตแล้วอ่ะนะครับผมหรือเอาไปใช้งานในพวก clan war ลิงก็ได้นะครับผมกิจกรรมต่างๆก็ได้ ตามนี้นะครับผมว่าภารกิจมันไม่ยากเนาะแล้วมันยังมีโอกาสทำอยู่เนาะตามนี้ครับ